ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Samsung Galaxy S22 Ultra ครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ผมใช้งานเป็นประจำแล้วก็ใช้งานเป็นเครื่องหลักเลยนะครับ ใช้งานมาจะครบ 2 ปีแล้ว ในคลิปนี้ก็อยากจะมาเล่ามาแชร์ข้อมูลให้ทุกคนได้รับชมรับฟังนะครับว่าณต้นปี 2024 เขายังน่าสนใจไหมยังน่าซื้อมาใช้งานไหมนะครับ แน่นอนครับ Samsung รุ่นใหม่ของเขาเนี่ยกำลังจะเปิดตัวนะครับ ก็เลยทำให้ราคาของเจ้า Samsung Galaxy S22 Ultra เนี่ยลดลงมาเยอะมากๆเลยนะครับ ผมเชื่อแล้วครับว่าหลายคนหลายท่านเนี่ยต้องให้ความสนใจแน่นอนครับ ตัวผมเองใช้งานมาจะครบ 2 ปี เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ผมซื้อมาใช้งานทำคลิปลงช่องนะครับผมทำคอนเทนต์ลงช่องเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวงานวิดีโองานตัดต่อก็คือใช้เครื่องนี้เครื่องเดียวเลยนะครับ เครื่องที่ผมเลือกมาเนี่ยจะเป็นตัวแรม 12 กิกหน่วยความจำ 512 กิกนะครับ ราคาตอนนั้นที่จำได้นะ 47,900 บาทครับผม โอ้โห เกือบ 50,000 เลยเนาะก็ซื้อมาผมรู้สึกว่าผมใช้งานคุ้มมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องที่ผมใช้งานแล้วผมชอบมากๆเลยนะครับผม โอเค ใช้งานมาจะ 2 ปีแล้วเจอปัญหาตรงไหนบ้าง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับผม ผมขอเริ่มที่ตัวดีไซน์แล้วกันเนาะตัวดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยถ้าเทียบกับรุ่นล่าสุดของเขานะครับผมว่ายังเป็นดีไซน์ตัวเครื่องที่ทันสมัยอยู่ เพราะว่ามันใกล้เคียงกันเนาะมันจะต่างกันตรงที่ขอบแล้วก็ตัวสีใช่ไหมครับตัวขอบของตัว S23 Ultra เนี่ยมันจะดูแบบหนาๆแข็งๆหน่อย แต่ว่าตัวขอบ S22 Ultra เนี่ยจะมีความโค้งมนใช่ไหมครับ แล้วก็รุ่นล่าสุดของเขาที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ย จากที่ได้เห็นในภาพหลุดนะ ผมว่าดีไซน์เนี่ยก็ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ ผมถือว่าดีไซน์ตัว S22 Ultra เนี่ยก็ยังคงทันสมัยยังดูแบบสวยอยู่น่าสนใจอยู่นะครับผม แล้วก็ในตัว S22 Ultra หลายคนหลายท่านใช้งานมาเนี่ยเจอปัญหา ก็ใช้งานไปสักพักหนึ่งขอบมันจะลอกใช่ไหมครับ มันจะแบบเป็นสะเก็ดสีมันจะหลุดอย่างเงี้ย ตัวผมเองใช้งานมาไม่เจอนะครับ ผมใช้คู่กับตัวเคส UAG แล้วผมเนี่ยถอดเข้าถอดออกบ่อยมากๆเลยเนาะ เพราะว่าผมต้องถอดถาดซิมตรงนี้เนี่ยเอาไปใส่ในเครื่องรีวิวใช่ไหมครับ ก็ยังไม่ได้เจอปัญหาตัวเครื่องแบบ สีถลอกหรือว่าเป็นรอยหรือว่าลอกนะครับ ยังไม่ได้เจอครับผม ผมถือว่าดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยณต้นปี 2024 ก็ยังถือว่าสวยแล้วก็ยังทันสมัยอยู่นะครับสำหรับเจ้า Samsung Galaxy S22 Ultra เครื่องนี้ครับ ในส่วนตัวสเปคการใช้งาน ก็เดี๋ยวผมขอเล่าถึงปัญหาแล้วกันเนาะปัญหานี้อาจจะเป็นปัญหาสำหรับผมคนเดียวก็ได้คนอื่นอาจจะไม่เจอเนาะเพราะว่าเจ้า Samsung Galaxy S22 Ultra เนี่ยเขาเป็นมือถือจอโค้งนะครับรุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมใช้ก็เป็นมือถือจอโค้งเหมือนกันครับในตัว Note 20 Ultra 5G ตัวนั้นนะครับเขาก็จะติดฟิล์มมาให้จากโรงงานเลยนะครับจะเป็นฟิล์มใสแปะมาให้กว่าจะเป็นรอยกว่าจะได้เปลี่ยนแผ่นใหม่เนี่ยผมใช้ไปแบบโอ้โหเกือบจะ 2 ปีเลยนะแต่ว่าเจ้า S22 Ultra เครื่องนี้เนี่ยก็คือหน้าจอเนี่ยก็คือมาแบบเปล่าๆเลย ไม่มีฟิล์มไม่มีอะไรแปะมาให้เลยนะครับถ้าผมจะใช้แบบจอเปล่าๆเลยเนี่ยโอ้โหใจไม่ถึงจริงๆ ก็เลยต้องไปหาฟิล์มมาแปะเพิ่มนะครับก็ตอนแรกที่ผมแปะเนี่ยจะเป็นฟิล์มกระจกแบบกาวเต็มจอเนาะใช้งานไปประมาณอาทิตย์กว่าๆครับกระจกร้าวครับผมแล้วติดมาแพงด้วยนะ ประมาณพันกว่าบาทเลยนะครับพอมันแตกแล้วเราก็ต้องคอยมาแกะแกะแกะกาวออกอันนั้นโหลำบากมากๆเลย แล้วก็ แผ่นที่2เนี่ยจะเป็นตัวกาว UV นะครับก็แปะปุ๊บเข้าไป แต่ว่าทางร้านเขาอาจจะแปะให้ไม่ดีเนาะตรงขอบตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีแบบเป็นคราบกาวนะครับยังอยู่ตามร่องตรงนี้อยู่ อันนี้คือแบบโอ้โหเสียดายมากครับไม่น่าไปแปะเลยพันกว่าบาทเหมือนกันครับผมแล้วก็ฟิล์มที่ผมชอบนะก็จะเป็นตัวฟิล์ม hydrogel ที่เป็นแบบขุ่นสั่งมาในจากแอปออนไลน์นะครับผมสั่งมาจากต่างประเทศเนาะอันนั้นคือใช้งานได้นานเลย แต่ว่าพอเราใช้งานไปสักพัก ผมว่ามันไม่ตอบโจทย์เพราะว่าเราต้องดูในเรื่องตัวสีดูในเรื่องความคมชัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่เหมาะกับเหมือนฟิล์มใสแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น hydrogel ใสนะครับ แต่ว่าเราใช้มาเนี่ยมันก็จะมีรอยคลื่นแบบนี้ครับ ฟิล์มนี้น่าจะเป็นแผ่นที่ 3 แผ่นที่ 4 ของผมแล้ว เพราะว่าเราเอาปากกามาขีดมาเขียนนะครับ มันก็จะเป็นรอยคลื่นแบบนี้ ซึ่งมันไม่โอเคหรอก แต่ว่ามันไม่มีอะไรที่มันลงตัวแบบนี้แล้วนะครับ ก็เลยทนใช้ไปก่อนครับผม อันนี้คือปัญหาที่ผมพบเจอนะ แล้วก็ปัญหาในเรื่องการใช้งานตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็แน่นอนครับใช้งานมาจะ 2 ปีแล้วมันก็ไม่ได้อึดเหมือนช่วงตัวแรกๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันช่วยได้เลยนะ ก็คือผมเนี่ยจะตั้งการชาร์จไว้ที่ 85% นะครับ เพราะว่าการใช้งานของผมเนี่ยผมจะถ่ายคอนเทนต์แบบยาวเลยนะครับ ตั้งแต่ประมาณ3ทุ่มไปจนแบบโอ้โหกว่าจะจบบางทีก็ตีหนึ่งตีสองเนาะก็คือตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่ก็ยังเอาอยู่นะครับ ก็จบงานแบตเตอรี่ก็เหลือประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าอึดใช้ได้เลย แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันอาจจะลดลงเร็วหน่อยนะครับ อันนี้คือปัญหานะครับผมถ้าใช้งานไปสักพักหนึ่งผมว่าผมจะไปเปลี่ยนแบตใหม่อยู่ ผมไปถามศูนย์แล้วเขาบอกว่าประมาณไม่เกิน 2,000 บาทนะครับก็ในเรื่องตัวแบตเตอรี่นะครับ และล่าสุดครับผมตัวนี้เนี่ยผมได้อัปเดตเป็นตัว One UI เวอร์ชัน6 แล้วก็ Android เป็น Android เวอร์ชัน14 แล้วนะครับ ดูจากตรงนี้ครับ Gaming Hub ครับผม ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัว Game Launcher ใช่ไหมครับ ก็อันนี้โอ้โหมาเร็วมากๆเลยประทับใจครับผมก็ได้ใช้ตัวเวอร์ชันล่าสุดได้เร็วนะครับผม ก็นี่ครับนี่คือสิ่งที่ผมเจอแล้วก็สิ่งที่ผมอัปเดตให้ฟังนะครับ ในส่วนตัวสเปคการใช้งานของเขานะครับ ขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.8 นิ้วนะครับ panel หน้าจอเนี่ยจะเป็นตัวจอ Dynamic AMOLED 2X นะครับผมก็ตัวนี้ในเรื่องการแสดงผลสีสันอะไรต่างๆ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ก็คือสุดอยู่แล้วครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบนะก็คือในเรื่องความละเอียดของตัวจอของเขาก็คือให้มาสุดมาก แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้งานความละเอียดที่มันเต็มที่หรอก ผมก็ใช้แค่ Full HD Plus นี่แหละ แต่ว่าเขาสามารถที่จะปรับสุดได้ที่ QHD Plus เลยนะครับ ใครที่ต้องการแบบจอแบบละเอียดละเอียดเลย อันนี้สามารถที่จะเลือกได้นะครับ แต่ว่าผมเลือกไว้แค่ Full HD เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ และหน้าจอ refresh rate ของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ refresh rate ก็คือสูงมากๆเลยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้เนาะ การเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลนะครับ ก็จะมีมาตรฐานแล้วก็ปรับได้ ปรับได้เนี่ยเขาก็จะเลือกตามการใช้งานจริงนะครับ ตั้งแต่ 0 ไปจนถึงแบบ 120 เฮิรตซ์เลย อันนี้คือเป็นจอที่แบบเป็นจอตัวท็อปอะครับ ก็คือยังใช้งานได้ดีครับผม feeling ในการ touch ดีอยู่แล้ว การแสดงผลอะไรต่างๆ คือดีอยู่แล้วนะครับ ตัวจอของเขาไม่มีอะไรกังวลเลยครับผม แล้วก็ตัวนี้สู้แสงแดดได้ดีมากๆเลยนะ ค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1750 nit เลยนะครับ CPU Snapdragon 8 Gen 1 เป็นตัวชิป 4 นาโนเมตรครับ ความแรงปัจจุบันยังใช้งานได้ครับผม ตัวผมเองนะครับอาจจะไม่ได้เล่นเกมแบบจ๋าแบบจัดจ้านเลยนะครับ เกมที่ผมเล่นเนี่ยก็จะมีตัวเกม ROV ตัวเกม PUBG นะครับ ตัวเกม ROV เนี่ย frame rate นิ่ง ๆ ครับ เล่นได้ลื่นไหลเนียน smooth ภาพสวยกราฟิกสวย touch ดี เล่นได้ลื่นดีปกติเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยสำหรับตัวเกม ROV ส่วนตัวเกม PUBG Mobile นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเข้าให้ทุกคนดูแล้วกันว่าเขาตั้งค่ากราฟิกปรับได้แบบไหนบ้างนะครับ การแสดงผลก็แน่นอนครับ จอใหญ่ก็ถือเล่นได้สะใจอยู่แล้วเนาะเพราะว่าพื้นที่แสดงคอนเทนต์เนี่ยมันเยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือช่วยในการเล่นเกมนะครับ ก็จะเป็นตัว Game Booster ถ่ายหน้าจอเอยบันทึกหน้าจอเอยเล่นแอป pop-up เอยนะครับ หรือว่าจะปรับประสิทธิภาพก็อยู่ตรงนี้ หรือว่าจะล็อกหน้าจอปล่อยบอทก็อยู่ตรงนี้ครับ เป็นฟีเจอร์ให้เราแบบได้ใช้งานเพิ่มนะครับ ในเรื่องตัวโหมดเกมของเขานี่ครับการแสดงผลคือสวยอยู่แล้วครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะว่าจะจอแสดงผลจะไม่ถูกใจนะครับ คือสวยสวยอยู่แล้วครับผม โอเค เข้าเกมมาอย่างรวดเร็วเลย gyroscope นะครับ ก็มีอยู่แล้วเนาะก็ใช้งานได้ดีรวดเร็วทันใจอยู่แล้วนะครับในเรื่องตัว gyro ของเขา ตัวกราฟิกของเขาครับ นี่ให้ทุกคนดูครับ ปรับกราฟิกไว้ที่ดี frame rate เด้งไปที่ 90 fps เลยนะ ลื่นไหล smooth ภาพสวยครับ ถ้าเราปรับกราฟิกแบบนี้คือเล่นได้แบบเนียนลื่น smooth มากครับผมทำออกมาได้แบบโอเคมากๆเลยในเรื่องการเล่นเกมนะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะปรับสุดนะ ก็ปรับได้ที่ Ultra HDR ครับผม frame rate จะ drop ลงมาที่ Ultra เนาะแต่ถ้าปรับไว้ที่ HDR HD frame rate เราสามารถที่จะปรับได้ที่สูงสุดได้นะครับ แต่ถ้าจะเล่นลื่นๆ ก็อย่างที่ผมพูดครับ กราฟิกไว้ที่ดี frame rate ไว้ที่ 90 fps อันนี้คือลื่นหัวทิ่มเลยเล่นได้ดีมากครับผม ความร้อนคุมได้ดีจัดการได้ดีนะครับสำหรับการเล่นเกมไม่ว่าจะเป็น ROV PUBG ครับ หรือว่าในเรื่องการใช้งานการแบบตัดต่อวิดีโอของเขานะครับ อันนี้ผมใช้แอป KineMaster นะครับ เอาไว้แบบตัดต่อวิดีโออย่างเงี้ยอ่ะให้ดูแล้วกัน อันนี้ผมตัดคลิปตัว Galaxy A15 นะครับ ก็ใส่ฟอนต์ใส่ฟอนต์มีเพลงนะครับ บางช่วงบางจังหวะก็ใส่ insert เข้าไปอย่างเงี้ยครับ ก็คือเนี่ยจะทางจะจีบเข้าจีบออกแบบนี้คือไหลลื่น smooth ดีปกตินะครับ แล้วเราสามารถที่จะ Export วิดีโอเนี่ยตัวแอปเนี่ยให้ได้ถึง 4K เลยนะครับ ก็คือ 4K 60 fps เลยเนี่ยครับผมสามารถที่จะ Export ได้แล้วระยะเวลา Export เนี่ยคือรวดเร็วมากเลยครับปื๊ดแป๊บเดียวครับ ในเรื่องตัวชิปของเขานะ ตัว Snapdragon 8 Gen 1 นะครับ ณ ปัจจุบันต้นปี 2024 เนี่ยยังถือว่าแรงใช้งานได้หายห่วงครับ ในส่วนของตัวการใช้งานตัวกล้องครับ กล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ 40 เมกะพิกเซลครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 และก็กล้องหลังของเขาเนี่ยจะเป็นกล้องหลัง 4 เลนเลยนะครับ ก็จะมี ความละเอียดหลักเนี่ยอยู่ที่ 108 ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 มีเลนส์มุมกว้างความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 นะครับ แล้วก็มีเลนส์ซูม 3x ความละเอียดอยู่ที่ 10 เมกะพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเลนส์ซูม 10x ความละเอียดอยู่ที่ 10 เมกะพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 4.9 ครับผม ก็มีเลนส์มาให้ครบทุกการใช้งานเลย ถามว่าเลนส์เยอะแบบนี้แล้วได้ใช้งานไหมพี่ ก็เอาจริงๆ หลังจากที่ผมได้ไปลองฝึกใช้ลองใช้มาผมชอบนะไอเลนส์ซูมของเขานะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนดูภาพถ่าย อันนี้เป็นงานคอนเทนต์ปกตินะครับ ก็คือถ่ายวิดีโอเนี่ยความละเอียดได้ดีอยู่แล้ว วิดีโอแทบจะทุกคลิปเลยนะครับ ที่เห็นในช่องตั้งแต่ปี 2022 มาก็คือถ่ายผ่านตัว Galaxy S22 Ultra เครื่องนี้แหละครับ อยากจะให้ทุกคนดูภาพถ่ายแล้วกันเนาะ อันนี้ผมใช้ประมาณ 3x นะครับ ก็คือเขาเก็บภาพได้แบบมันเหมือนเอาแบบกล้อง DSLR แล้วใช้เลนส์ซูมที่มันแพงๆถ่ายครับ มันก็จะดึงภาพวิวให้มันดูอลังการครับ อันนี้เป็นถ่ายดวงจันทร์นะครับ ก็มันซูมได้ปกติอยู่แล้ว อันนี้เป็นเลนส์ปกตินะครับ เก็บสีเก็บแสงอะไรได้ดีอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบเลยก็คือตัวเลนส์ซูมเนี่ยเราสามารถที่จะถ่าย อันนี้คือถ่ายระยะ 10x นะ ถ่ายเพื่อที่จะดึงให้ภาพเนี่ยมันเข้ามาใกล้เรานะครับ แล้วให้ มันดูแบบดูอลังการครับ อันนี้คือชอบมากครับ คือชอบมาก เนี่ยครับ คือสวยมากครับ แล้วเราได้ใช้งานติดใช้เลนส์ระยะนี้แล้วก็คือมันก็จะได้ใช้ระยะนี้ครับ อันนี้คือในเรื่องการใช้งานตัวกล้องคือสิ่งที่ผมชอบมากเลยเนาะ ในเรื่องตัวโหมดก็โอเคครับ โหมดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ เพราะว่า One UI เป็นเวอร์ชันล่าสุด ก็มีให้ใช้ครบทุกอย่างเลยนะครับผม ถึงแม้ว่าจะผ่านมา 2 ปี แต่ว่าในเรื่องตัวฟีเจอร์การใช้งานครบครับผม อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก็ความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์ แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยนานๆทีจะได้ชาร์จ 25 วัตต์นะครับ แต่ว่าหัวชาร์จที่ผมใช้เป็นประจำเนี่ยจะเป็นหัวชาร์จ 15 วัตต์ ก็ชาร์จเร็วดีครับ ก็ไม่ได้มีอะไรติเลยเนาะ แล้วก็คุณสมบัติอื่นๆ ก็ทนน้ำนะครับผม ทนฝุ่นเนาะในระดับ IP68 ครับ ตัวปากกา อันนี้ผมก็อาจจะไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ของเขาที่มันครบมากนักนะครับ แต่ว่าผมจะเอามาใช้แทนนิ้วมือ เพราะว่าเวลาเราตัดต่อเนี่ยเราวาง footage วางฟอนต์วางอะไรจัดเรียงต่างเนี่ยผมว่าปากกาเนี่ยมันจะเหมาะกว่า เราสามารถที่จะลากไปวางไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการได้ดีมากกว่านะครับ อาจจะไม่ได้แบบใช้ฟีเจอร์ที่เขามีมาให้แบบครบเลยอย่างเงี้ย ก็คืออันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมใช้แค่นี้จริงๆในส่วนตัวปากกาของเขาเนาะ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า Samsung Galaxy S22 Ultra ณต้นปี 2024 สำหรับตัวผมเองแล้ว ถ้าใครที่แบบหาได้ในราคาที่แบบไม่ถึง 20,000 บาทเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับว่าโคตรคุ้มเลยนะครับผมสเปคเนี่ยคือยังดียังแรงยังใช้ได้หายห่วงเลยนะครับ แล้วในเรื่องตัวหน้าจอแน่นอนครับ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วจอเขาดีอยู่แล้ว แต่ว่าในเรื่องตัวกล้องระยะที่เพิ่มเข้ามาเป็นตัวแบบเลนส์ซูม 3x 10x เนี่ยอันนี้หลังจากที่ผมได้ลองไปเรียนรู้ไปใช้งานมาผมว่าเฮ้ยมันเป็นระยะที่เวลาเราถ่ายภาพวิวถ่ายแล้วเนี่ยเขาถ่ายออกมาได้สวยเลยนะครับ คือดีครับ และในเรื่องตัวโฟกัสงานวิดีโออันนี้คือดีเนาะหลังๆมาจะเห็นว่า ตัววิดีโอของผมเนี่ยภาพค่อนข้างที่จะนิ่งใช่ไหมครับโฟกัสค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าเนี่ยครับเขามีตัว laser focus และในส่วนตัวโหมดการใช้งานที่ได้ใช้ประจำเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวโหมด Pro Video นะครับเราสามารถที่จะล็อกในส่วนของตัวค่า f stop ค่า ISO ได้ครับมันก็เลยทำให้แบบแสงมันไม่วูบวาบแล้วก็โฟกัสเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งครับก็เหมาะสมมากๆครับใครที่มีงบประมาณแบบ 20,000 แล้วกันเอาอยากได้มือถือสักหนึ่งรุ่นเนี่ยเอามาไว้ทำคอนเทนต์เอามาไว้ใช้เป็นเครื่องหลักรุ่นนี้เนี่ยผมแนะนำเลยผมใช้งานมาแล้วผมซื้อในราคา 47,900 ครับผมรู้สึกคุ้มมากๆครับแล้วก็ยังจะใช้งานต่ออีกสักประมาณปี 2 ปีครับรอรุ่นใหม่ของเขาอยู่ครับผมแต่ว่ารุ่นล่าสุดที่จะออกมาเนี่ยตัวผมเองเดี๋ยวขอตัดสินใจก่อนแล้วกันว่าจะซื้อให้แฟนไหมนะครับรอดูก่อนแล้วกันว่าสเปคของเขาเนี่ยจะว้าวแค่ไหนนะครับโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมมาเล่ามาแชร์ข้อมูลมาพูดคุยให้ฟังประมาณนี้แล้วกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ